สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปที่สวนสัตว์สงขลากันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เมื่อวันก่อนครับเจ้าจ้อนลิงชิมแปนซีสวนสัตว์สงขลาครับได้ทายผลฟุตบอลคู่ระหว่างอังกฤษกับเยอรมันนะครับ บอลยูโรโดย ทายว่า อังกฤษจะเป็นฝ่ายชนะนะครับนี่ครับตอนนั้นครับเขวี้ยงธงชาติเยอรมันทิ้งไปเลยครับแล้วก็พาธงชาติอังกฤษ เดินชูไปเลยครับ สุดท้ายครับเมื่อคืนนี้อังกฤษก็ชนะเยอรมันจริงๆนะครับ 2-0 วันนี้ครับเจ้าจ้อนก็ได้รางวัลเลยครับโดยคุณวันชัย
มาตามสัญญานะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้
ตันวัฒนะครับผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลานะครับก็
ชนะ ไป 2-0นะครับ
จัดรางวัลพิเศษให้เจ้าจ้อนมาเลยครับเป็น
ไปตามที่เจ้าจ้อน ทำนายไว้นะครับ ซึ่ง เจ้าจ้อนนี่ถือว่าเป็นแฟนคลับตัวยง
ทุเรียนหมอนทอง1ลูกนะครับนี่ผูกโบมาเลยครับ
ของมา
แล้วก็
ให้กำลังใจ
ผลไม้ป่า
ของโปรด
ด้วยนะครับ
มี
มา
ลูกว่านะครับเป็นของโปรดของเขาแล้วก็
เป็นรางวัลให้กับเจ้าจ้อนครับที่ทายผลบอลยูโรถูกเป็นครั้งที่2แล้วนะครับโดยครั้งก่อนก็ทายถูกมาแล้วนะครับว่า
ลูกทุเรียนนะครับสำหรับที่เป็น ที่เขาชอบ มาจอนมา
อังกฤษจะชนะโครเอเชียก็ชนะจริงๆครับ เมื่อคืนนี้ก็ ทายถูกอีกครั้งนะครับ โดยหลังจากนี้ ทางสวนสัตว์สงขลานี่ <laughs> รออยู่ครับรออยู่ครับ <laughs> ยืนโอ้โหท่านี้โดยหลังจากนี้นะครับทางสวนสัตว์สงขลาก็จะจัดกิจกรรมให้เจ้าจ้อนนะครับทายผลฟุตบอลยูโรคู่บิ๊กแมตช์ที่เป็นคู่สำคัญที่แฟนบอลให้ความสนใจนะครับจนถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับว่าจะเป็นคู่ไหนยังไงและทายถูกอีกหรือไม่ครับ
มือก่อนลงมือก่อน
นี่ก็เป็นสีโอ้โหดูมันครับดูครับนี่ได้เลยครับ เอาบอลไปก่อนครับเอาบอลไปเล่นก่อนออกกำลังก่อนเดี๋ยวค่อยกินนะครับนี่ก็เป็นสีสันครับ ที่เจ้าจ้อนได้รางวัลพิเศษวันนี้ครับ เป็นทุเรียนหมอนทอง1ลูกครับกับ การทายผล บอลถูกต้องอีกครั้งหนึ่งครับเราไปดูภาพสีสันของเจ้าจ้อนทั้งหมดกันเลยครับ
ยิงเข้าไป1ประตูมา แล้ว มิสเตอร์จอห์น Come on Come on มิสเตอร์จอห์น โอ้ย เก่ง
มาน้ำบ่อดี มาน้ำบ่อดี
นี่มาแล้ว นี่ยิ้ม เอาไงดี
ก่อนเร็ว ครับก่อนเร็ว นี่เรียนนี่ครับเร็ว
เห็นไหมด้วยไหม จอนยิ้มได้ด้วย
ครับ ครับ
เก่งเก่งเก่ง เก่งแล้วเก่งเก่ง
ครับนะ อยู่นะครับ
รับ
โดยไหม โอ้หามามพอดีเลยวันนี้
อื
โอ้ยเอามาพอดีเลยจ้อน
ม ใจเย็นลูกใจเย็น
ตบมือได้ไหมตบมือไหม
ยอครับ
ครับเก่งเก่งเก่ง
ยกมือรอเลยอ่ะ
คู่ต่อไปนะอังกฤษเจอยูเครน
ครับ
ดีครับก่อน
ครับ รวนนะ
จ้อน นี่อีกวันนี้ต้องกินให้จุใจหน่อย
มาเดี๋ยวร้อนนะ
สวัสดีครับ
อืม
รับได้โอ้เป๊ะเลย
อืม อืม ด้วยไหม
นี่อดีตทีมชาตินายประตู
อื ม ครับ ด้วยไหม
ร่อยไหม
อีกหนึ่งยุ่ม
ร้อย
ไอ้ยะ
ชิ้นเล็กนี่ให้คนเลี้ยงเหรอ ได้นะน้ำตาลน้ำตาลอาการหลอน
ร้อนเลยร้อนไอ้ตะวัน
ครับ
รับเลยย้อยๆหน่อย
เอ้ย
โอ้
มาไม่ด้วยเลยเจีย
ต่อไปเป็นลูกว่างแล้วกัน
ว่าครับ
เดี๋ยวให้มันกินให้เสร็จก่อน
ดับฝาด ดับความหวาน
ไปดูรถที่มา
บอกว่าไม่ชอบพี่ขึ้นแล้ว
กินกับเรากิน เมื่อก่อนกองนกแก้วหลดมาจอดดูนกแก้ว
เท่ เท่ซะด้วย
เท่เลยสบายใจเลยวันนี้
พอตักว่าน้ำวันเดี๋ยวกลัวเป็นเบาหวานเราก็ให้กินน้ำเปล่า
ไปเลยวันนี้ ผลงานดี
กินน้ำ
นะครับชมได้ก็เลยให้รางวัลวันนี้
มา
มาจากไหนครับ
ครับ
ไหว้ก่อนไหว้ก่อนครับก่อน
ครับ
ครับนี่
เด็ก
แตกเลย
เด็กก็กินได้
ออกเม็ดจนเด้อ
รู้ว่า บายใจเลย
ตบมือตบมือตบมือ
ดับมือรับนักท่องเที่ยวหน่อยมาจากประตู
ตบมือตบมือ ว้า